อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีที่ ทั่วประเทศกันละกันเนาะ ครับ เป็นว่าไปตามกระแส ครับช่วงนี้บ่ประมาทการบ่ตกเฮ็ดทุกวิถีทางที่สิ ห่างไกลจากโรคโควิด เป็นว่าให้ต้มข่าต้มขิงต้มตะไคร้ต้ม ใบเตยเอากินน้ำมะนาวครับกินอยู่เบิดมือบ่เอาโลดครับ เออเพิ่นลางคนก็ว่าเนาะ หันไปหันไปนี่มา มาอ่อนเฮียน แก้เสื้อผ้าตากแดดซะก่อนนะครับ มันก็เฮ็ดตามคนแนวแหล้วบางคนก็บอกว่า ไปธุระออกจากนอกบ้านไปกลับมาก็อย่าเพิ่มซักเสื้อผ้าเนาะเพิ่นว่า นะครับเพิ่นได้ว่าครับ เพิ่นอยู่ในข่าวในคลิปใน หลายคนบอกหลายคนว่า เฮ็ดไปนำกูแนวล่ะ เพิ่นว่าให้แก้เสื้อแก้ผ้าได้ไปตากแดดไปซะก่อนนะครับอย่าฟ้าวเอาไปซัก ให้ฆ่าเชื้อซะก่อนบ่ซั่น จังซัก ครับ ผมนี่ก็เอา มาตากแดดมานอนตากแดด นะครับตากแดด ให้ร่างกาย ร้อนเพิ่นว่าฆ่าเชื้อว่าซั่น นะครับว่าก็ว่าน้ำเพิ่น คุมื้อนี่ไปไสมาไสยากลำบาก นะครับ ติดอ้อมเขาอ้อมเขาเอารถครับอยู่เดี๋ยวนี้ นั่งเมืองข่าวนี่โทรศัพท์นี่ นะครับ สมัยโกเมื่อเดี๋ยวบ่ได้มึงในโทรทัศน์ดอกครับมึงในโทรศัพท์กันแล้วกันเนาะหูดีกันสุคน เพิ่นว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพิ่นว่าต้มฟ้าทะลายโจรกินบ่ครับผมก็เอามาต้ม นะครับผู้ต้มบ่ได้ก็ให้กิน ไอ้ยาแคปซูลบ่ครับแคปซูลเป็นฟ้าทะลายโจรเนาะ ที่มีเป็นกองๆนะครับกองๆนะครับเป็นกองๆฟ้าทะลายโจรมาว่ากิน นะครับ กินครั้งละเม็ดสองเม็ดจะกินหลายมันหมดไว ครับช่วงนี้ว่าประมาทกันแล้วกันเนาะครับว่าประมาทนี่ครับผมว่าประมาทเด้อครับว่าประมาท ครับตากแดดครับแดดอีดีครับแดดอีดีครับ นะครับแดดอีดี แดดจะมาสิพ่วงอยู่เลยนี่ ว่าอย่างน้อยต้องประมาณสักห้านาทีพะนะ ครับสักห้านาที ประการแรกก็ สบายใจ นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ลองสังเกตมือนะครับสังเกตเบิ่งดีๆตามที่เป็นข่าวตามที่กระเตอร์ต่างๆเนาะครับ มันว่าเกิดจาก ความเย็น นะครับที่แพ้ นะครับเป็นว่าโรคโควิดนี่นะครับเป็นเชื้อไวรัสนี่เนาะว่าง่ายๆมันที่แพ้ ในอุณหภูมิที่เย็นมากๆเพิ่นว่าเนาะเพิ่นใช้ว่าอีกครับเพิ่นในข่าวนี่แหละครับในข่าวใน โทรศัพท์แม้แต่คุณหมอก็ยังว่า นะครับ มาสังเกตมึง ที่ติดนี่นะครับ บ่ว่าจะเป็นในที่ต่างๆนะครับเช่นเป็นข่าวในที่ชุมชนในห้องอาหารใน ในสนามมวยบ่ครับใน โรงงานต่างๆนะครับที่มีความเย็น นะครับที่มีความเย็นที่อยู่ในห้องแอร์นะครับที่มีความเย็นต่างๆนะครับ ติดหลาย นะครับติดหลาย ผมเคยบอกอยู่คลิปหลายคลิปที่ผ่านไปนะครับ บ่เคยมี ข่าวออกมาว่า ไปตากแดดไปถอนหญ้าไปเกี่ยวหญ้ากลับมาเป็นโควิดนะครับ เอฟซีมึงกะกับฟังกะกับกับบ่เห็นมีเด้อครับบ่เห็นมี มีแต่บอกว่าติดอยู่โรงงานนั้นอยู่โรงงานนี้นะครับไปทำงาน นะครับหรือว่าที่ชุมชนคนแออัดหลายๆนะครับ อ่า สาเหตุกับผมนะครับ สำหรับตัวผมเนี่ยความคิดผมผมว่าเชื้อนี่น่าสิอยู่ในที่ความเย็นแล้วก็ที่บ่มีอากาศถ่ายเทนะครับ อากาศบ่ถ่ายเทคืออากาศไปไสบ่ได้ไหม มันก็สิลอยอยู่ผมคิดว่านะครับลอยอยู่ ครับก็เฮ็ดไปเท่านั้นนะครับเอา ที่ผู้ใดนะครับท่านใดอยาก ครับอยากเฮ็ดอยาก เฮ็ดนำครับบ่สงวนลิขสิทธิ์นะครับบ่สงวน ผมเฮ็ดคู่แนวครับบ่อยากอาย ครับบ่อยากอาย กูมือนี่ครับอายบอกซื่อครับกินบ่ได้เพิ่นว่า ถือกินถือกินบ่ได้นะครับเพิ่นว่ากินตอนมันจังได้กินได้พะนะเอา ฝากพี่ฝากน้องฝาก เอฟ ซี นะครับ กูมังกูบอลนะครับบ่ประมาทนะครับแมส ปิดผ้าปิดจมูกนะครับเตรียมไปน้ำเจลล้างมือใส่รถใส่หยังไปน้ำนะครับระมัดระวังให้ดีๆ นะครับ บ่ที่ไป ในที่ชุมชนแม้จะไปนะครับกดเงินตามตู้โทรศัพท์ ต่างๆนี่นะครับ เออได้มาเพิ่นก็สิมีเจลเนาะมีเจลล้างมือมีเครื่องวัด นะครับเครื่องวัดบ่มีครับตัวมาอยู่ตู้นี่มีเจล เจลล้างมือก็สิมีนำเฉพาะว่าหน้าธนาคารนะครับหน้าธนาคารหน้า เซเว่นหรือว่าในห้างเท่านั้นครับที่มีแนวเพิ่นเอิ้นว่าวัดอุณหภูมิเนาะเอ่ออุณหภูมิร่างกายที่มีนะครับ สำหรับตู้อยู่ในที่บ่มีสำนักงานต่างๆก็อาจจะบ่ค่อยมีเจลนะครับบ่มีเจลบ่มีเครื่องวัด ตรวจ ปิ๊บ สามสิบหกจุดห้าจุดหกก็ว่ากันไปนะครับถือว่าปลอดภัย ครับนั่นคือความเป็นจริงเป็นมาทุกอย่างนะครับบ่ประมาท อีหยังก็เกิดขึ้นได้หมดนะครับ เกิดขึ้นได้นะครับคู่มือนี่หลายแห่ง ครับ มื้อนี้นะครับคลิปนี้มื้อนี้วันที่สิบสองบ่ครับ ติดหม่องละแปดหมื่นก็มีครับ ขอโทษโทษครับ ติดหม่องละละ เอ่อ ร้อยครับแปดร้อยครับแปดร้อยครับโทษครับติดหม่องละแปดร้อยก็มีนะครับสามสิบสี่สิบห้าสิบร้อยร้อยกว่าคนเกือบสองร้อยก็มีครับ นั่งมองหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคน นั่งมองหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคนบ่ครับจะจำบ่ผิดเนาะถ้าผิดขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับ มันหลายข่าวนะครับ อันนี้อยู่ในนี้ครับ บัวจะอยู่ในอำเภอใดนะครับคลัสเตอร์ใดต่างๆกับติดหลายแห่งช่วงนี้ ครับ ฝากให้กำลังใจนะครับคุณหมอบุคลากรทางการแพทย์ทุกคน ว่าที่เป็นเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานนะครับพยายามระดมความคิดระดม กำลังนะครับ ว่าที่เป็นโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลสนามประจำจังหวัดประจำอำเภอนะครับแต่ละอำเภอนี่ครับจัดเตรียมกัน นะครับร่างอำเภอครับเต็มแล้วนะครับมีเตียงอยู่ร้อยห้าสิบสองร้อยก็ตามยาเนาะครับเตรียมแล้ว คนไข้หลายก็นั่นหลายเท่าโต เพิ่นก็สิกระจายออกจากโรงพยาบาลระดับจังหวัดมาระดับอำเภอนะครับ มาระดับตำบลนะครับ หันตำบลบ่ว่าครับสิมาระดับหมู่บ้านนะครับ ช่วงนี้นะครับ เรื่องอื่นๆนะครับก็ต้องไปพูดถึงกับโรงเรียนปิดกันหมดแล้วกับเรียนทางออนไลน์เรียนทางต่างๆนะครับทราบกันดี นะครับปิดหมดแล้ว ผมได้ยิน นะครับหลายคนเบาเนาะเพิ่นว่าช่วงนี้ครับบ่ต้องไปพึ่งนะครับบ่ต้องไปหวังหยัง เรียนก็เอาความรู้ครับเรียนอยู่ครับบ่ได้ถิ่ม ว่าช่วงนี้นะครับ เอาชีวิตให้รอดซะก่อน ครับเอาตัวให้รอดก่อนนะครับ จังควายวายแนวอื่น พี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลก็ตามยานะครับ มาทหารตานี สมมติว่าพี่น้องมาจากไกลเนาะ จำเป็นก็ต้องมาบ้านเพิ่นว่า ผมเคย ฟังข่าวอยู่เนาะฟังข่าวอยู่หลาย โดนแล้วครับหลายมือแล้วเพิ่นว่า ติดตายเรียกก็ขอให้ไปตายบ้านเพิ่นเพิ่นว่านะครับ มันเป็นเรื่องจริงนะครับนะครับเป็นเรื่องจริง อ่า คนนี่ก็บ่ได้รังเกียจกันเนาะแต่ว่าย่านโลกนะครับย้ำนะครับคนบ่ได้รังเกียจกัน ทุกคนให้กำลังใจกัน ครับ ผู้บ่ทันติดผู้บ่เป็นนะครับก็ให้กำลังใจกันนะครับผู้เป็นผู้ติด อย่าไปคิดน้อยใจนะครับพี่น้อง ประชาชนคนร่วมโลกร่วมแผ่นดินนำกันร่วมสังคม พยายามซอยเหลือ นะครับผมมึงข่าวแล้วนะครับผู้เป็นผู้ติดผู้กุมสุ่มเสี่ยงเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นระดับจังหวัดโทษนะครับเมตตาสสสวสจนะครับก็ตามยา นะครับกำนันผู้นำหมู่บ้าน นะครับเจ้าหน้าที่ ทุกภาคส่วน นะครับบ่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอสม นะครับ กำนันกับเมียแต่ผอตามรพสตต่างๆนะครับ เป็นพยายามให้กำลังใจนำสิ่งของมามอบให้กับเพื่อเพื่อให้กำลังใจนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ผู้ที่ติดผู้ที่กลุ่มสุ่มเสี่ยง มาจากกลุ่มสุ่มเสี่ยงนะครับให้แจ้งนะครับให้แจ้ง ถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับสมมติว่านะครับ บุคคลคนหนึ่งนะครับที่มาจาก จังหวัดหนึ่งหนึ่งที่มีกลุ่มสุ่มเสี่ยงนะครับ ไก่โทรมาบอกทั้งบ้านโทรมาบอกพี่บอกน้องว่าคอยผม สิกลับบ้านแล้วเด้อหาบองให้อยู่เนี่ยอยู่พี่บ่ได้ นะครับไปเยอะบุญนะครับพี่บ่ได้บ่ได้กินบ่ได้ไปหยังต่างๆนะครับทรมานมาก บ่มีเฮียนบ่ครับบ่มีบ่องบ่ครับโจมเถียงหน้าไปไว้ข้างหัวข้างสวนนะครับหัวให้ไปหน้านะครับเพื่อไปกักตัวอยู่ ครับนั่นคือความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับรับผิดชอบต่อสังคม ทุกคนนี่ซอยกันนะครับซอยกัน บ่มีผู้ใดรังเกียจกันบ่มีผู้ใดสั่งกันทุกคนให้กำลังใจกันนะครับ ย้ำนะครับทุกมือนี้นะครับโรงพยาบาล โรงพยาบาลสนามประจำจังหวัดล่างมองเต็มคนไข้หลายเท่าโตครับยังรอเตียง อำเภอล่างมองก็เต็มนะครับกระจายมาตำบลนะครับทุกมือนี่ครับเพิ่นนะครับ มีคำสั่งครับเป็นคำสั่งมาเลยนะครับ ให้ทุกอำเภอมีโรงพยาบาลสนามให้ทุกตำบล มีโรงพยาบาลสนามและนะครับย่างมาสุดติดนะครับ เพิ่นก็ย่างให้หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านนะครับเตรียมพร้อมไว้ หาจุดหาหมองหาบอนเพื่อจะรองรับนะครับคนไข้กลุ่มเสี่ยงต่างๆนะครับ คือทำทุกวิถีทางให้เขาพ้นจากความตายบอกง่ายๆนะครับจากติดโรค นะครับเพราะว่าโรคนี้ร้ายแรง เป็นแล้วผู้ที่มีโรคประจำตัวนะครับ ประจำสื่อนะครับส่วนมากเสียชีวิต ผมเมืองในข่าวนี่นะครับหมอนางไห้ คนไข้บ่ฮู้ดอก แต่ว่าหมอนี่เพิ่นฮู้นะครับเพิ่นฮู้ว่า คนไข้เพิ่นรักษาอยู่สมมติว่าร้อยคนนะครับเพิ่นฮู้แล้วว่าในร้อยคนนี่ คนไหนจะรอดคนไหนจะไม่รอด หมอเพิ่นฮู้ ครับหมอเพิ่นฮู้เพิ่น จังลงคลิปฝากคลิปฝากข่าวต่างๆให้พี่น้องนะครับพยายามแล้วก็พยายาม เต็มที่นะครับเต็มที่ ครับ ช่วยกันนะครับร่วมด้วยช่วยกันห่างไกลแต่ไม่ห่างกัน นะครับอยู่นี่ผมฮ้อนนะครับเกินที่ผ่านนาทีแล้ว ขอบคุณ นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพี่น้องกูหมองกูบอนกันแล้วกันนะครับ เออถ้าว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ขอความกรุณานะครับช่วยกดแชร์ไปด้วยนะครับ มันมาแสงแดดนี่สามารถทำลายได้ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์พะนะ แต่หากว่าเฮาบ่ซอยกันนะครับช่วยตัวเองนะครับช่วงนี้ในจังหวะนี้เวลานี้ นะครับ ให้ซอยตัวเอง คุณหมอเพิ่งกะซอยเต็มที่ผมเห็นภาพคุณหมอนั่งไห้ นะครับนั่งไห้อยู่ข้างเตียงข้างหยังตามต่างๆครับ ผมให้กำลังใจคุณหมอเนาะครับขอ อนุญาตนะครับ อ้างอิงเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกปกปักรักษา คุณหมอบุคลากรทางการแพทย์ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับทั่วประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็น พี่น้องผู้ที่ติดผู้ที่มีในกลุ่มสุ่มเสี่ยงต่างๆก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ทุกคนปลอดภัยนะครับผมสวัสดีครับ